สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศ สุผู้สุคนครับพี่น้อง มา มา มื้อนี้ซอยจุ๊คือเก่า เดี๋ยวสิเฮ็ดวิธีการปรุงแจ่วให้เบิ่งครับ ก่อนอื่นเราก็เอาเพี้ยนะครับ ไปต้มก่อนนะครับ อันนี้ต้มมาเรียบร้อยครับ โอ้ ได้เพี้ยมีหลายครับมื้อนี้ ไปสาครับ ได้เพี้ยมีหลาย มา เดี๋ยวสิเอาไส้มาซอยนำครับพี่น้อง อู้ พริกป่นแล้วครับ ข้าวคั่วเผ็ดๆ เลยครับ ลงไป มักเผ็ดก็ใส่หลายเลยครับ ข้าวคั่วครับ โอ้ ลมแฮงครับนี่ ขาดไม่ได้ โอ้ ผงชูรสช้อนหนึ่งครับ มา เสื้อผักหอม ผักโบนะครับ ต้นหอม กับใบสะระแหน่ครับ ซอยก่อนครับพี่น้อง แบบลูกถุงคือเก่าครับ ก็สิมีใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดเอามาซอยนะครับ ใบมะกรูด ใบมะกรูดซอยครับ ดับคาวจักหน่อย บ่ต้องเสื้อหลายครับ โอ้ น้ำปลาครับพี่น้อง บาดนี้ ถ้ามีดีก็เอาดีลงไปได้อีกนะครับ ผู้ใดมีมักขมก็เสื้อดีลงไปอีก อ๋อ คักๆ เลยครับ ขมอำลำบาดนี้ น้ำปลาอีก ถ้าเฮาบ่มีดีโง่ก็เอาดีสำเร็จก็ได้นะครับ ดีโคตรก็ได้นะ ถ้าบ่มีดีโง่แท้ก็เอาดีสำเร็จลงได้ครับ ดีโคตรนะครับ ขมๆ นะครับ ผู้ใดมักขม ครับ บัดนี้ โอ้ย ขมอำลำบาดนี้ มา ถ้ามักเหนียวก็เสื้อข้าวคั่วนะครับ ผู้ใดมักเผ็ด ผมมักเผ็ดก็เสื้อไปอีก ผักหอม ซอยลงไปอีกก็ได้ครับ อ๋อ โอ้ย มาพี่น้องมานี่ ขออนุญาตจวดแก้คาวก่อนคำหนึ่ง ตับหวานๆ มา ซดตับก่อน โอ้ ซดตับพี่น้อง โอ้ ลมแฮงครับมื้อนี้ โอ้ สิฮอดปีใหม่แล้วครับ ฤดูหนาววันนี้ มา ซอยไปนำ ซดกินไปนำคือเก่า โอ้ กินข้าวเช้าอย่างเดียวครับพี่น้อง พริกมาเป็นต้นเลยไป พริกปลูกเองครับอันนี้ มา มา โคตรนะ โอ้ มา คุย ซดคือเก่าครับ มีตุ่มเซา การหั่นเนื้อต้องหั่นลายขวาง โอ้ย คุยเข้าไปเลยพี่น้อง มาคำนี้ คำใหญ่เลยครับ โอ้ ตับหวาน มา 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 จอกตับหวานลงไปเลย มา มา กินกรอบๆ มาเลย